ไปทางนั้นน่ะ
สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ติดตามหมอลำเปิดหมวกคือเก่าเด้อบ่ดีเด้อ มื้อนี้สิพามาทางอำเภออาจสามารถ นะครับกำลังขี่รถไปพี่น้อง สิไปตลาดเพิ่น <laughs> แต่เป็นคำขวัญลอยแรงสี่ตัวฟ้าวเขายังไงตัวนะครับ นี่ขี่รถโอ้ยแต่ดูตนศาสตร์เนาะหมอลำเนาะ แต่ละมื้อแต่ละเว้นบ่ได้อยู่ได้เศร้าพระเอกเฮาเป็นได้พระเอกเฮา
สำบายดี
สำบายดีสำบายดี
โซกัมโซไฟไหลหม่องไหลบอน
สิไปจังไดก็มื้อนี้สิไปทางไหน
มื้อนี้ว่าสิไป ทางบ้านพลเมียงพุนอาจารย์
โอ้พลเมืองอาจสามารถ
แม่นครับสิไปหากินทางนั้นล่ะ
โอ้ ตลาดนัดด้วยกันบ่
ตลาดนัดคือกันแต่ว่าต้ลาดนัดบ่ใหญ่ดอกก็สิพอได้ซื้อปูซื้อปลาป่นอยู่ดอก
โอ ว่าได้อ้อมเนาะ
พอได้กินอยู่
เออ
พอได้ซื้อเกียร์ มา อันท้าอยู่ดอก <laughs> พอได้ซื้อเกียร์มาใส่บุญข้าวสากอยู่ดอก
เสบุญก่อสาก เสบุญก่อสาก เอาใกล้บุญก่อสากแล้วพี่น้องเจ้าน้อยก็หากินก่อสากเนาะ
หากินข้าวสาก
เอาเป็นจังไดแม่พญาทางพุ่น
โอ้ยแม่ว่าย่าตั้งนี่ก็
คือหน้าเหี่ยวแท้
เออเหี่ยวมันก็เฒ่าเนาะ
เอาคนสวยตามอายุ
เออสวยตามอายุเนาะ
เอานางเอกเป็นนางเอกเป็นจังไดมื้อนี้
สู้ๆค่ะสู้ๆ
เอา เจ้าน้อยก็ฮอดบ้านเจ้าภาพแล้วพี่น้องตลาดนัดปะนะ ตลาดนัดอันบ้านโพนเมืองเนาะ
บ้านพลเมียงครับผม
เอ้ย
สิไปหันล่ะพอได้ เงินติดถุงติดมือพอได้ซื้อมันแก้วซื้ออันบักพร้าวใส่บุญข้าวสากเพิ่นไปจั่งซั้นล่ะพอได้เฮ็ดบุญข้าวสากนำเพิ่นมาก็ได้
ไป ย้ายก่อสาก เอ้ ยพอได้อยู่ได้เศร้าเนาะ
บ่ได้เซาล่ะหากินเนาะ
บ่รวยก็อยู่บ่ได้เนาะหมอลำก็ได้เนาะ
ไปจั่งซั้นล่ะซามมัน้ค่ำ
เอ ย จะน้อยจะมันมวนนำกันไปโอ้รถหลายนะครับรถหลายรถหลาย รถสัญจรไปมาหลาย โอ้จากมอเตอร์สอกมอเตอร์ไซค์หลาย
อยากอีหยังทางเมืองเมียเฮียนบ้านเฮาตัวเฮาบ่ได้ไปหน้า มือขึ้นเมีย
เขางามงามพี่น้องทางนี้ก็ได้เนาะ เอ้ย นำทางเพิ่นเห็นบ่แนมเห็นบ่คือรถแล่นรถเบิดคักแท้
เขามีแต่หญ้าเนาะโอ้แต่บ่ได้เกี่ยว
เพิ่น หญ้ากับเขาซ้ำกันเนาะ
ยามมันแล้งปีนี้มันแล้งคักอยู่ดอกปีนี้
มันแรง หัวตะตกมาบาง
3-4 มื้อหลังนี่ล่ะ
แม่น
สิใส่ปุ๋ยก็บ่กล้าใส่กันหาเคลื่อนกินเขาแตกเฮ็ดจั่งใดเอา
โอ้ย
หามันมาฮอดนี่เสียดายปุ๋ย
เรียบร้อยเลยแล้ว
ลำถ่าซะก่อน ถ้าได้ซื้อเกียร์ซื้อปลาแดกพอได้ใบข้าวใบน้ำกิน
โอ้เบิ่งวิวนำทางก็งามพี่น้องเพิ่นวิวไหม เอ้ยเขาเอิ้นเส้นหยังเส้นไอ้ อาจสามารถลัดมาใส่นี่เขาเอิ้นหยัง
สระบุรี
สามารถพ้นเมืองตอนนี้
โพนเมืองบ่อาจสามารถโพนบ้านโพนเมืองบ่
แม่น แม่นครับเส้นนี้
สอดสิไปสอดบ้านท่าสะแบง
ไปสอดท่าสะแบงเนาะเส้นนี้เนาะโอ้ทางดีอยู่พี่น้องประเทศใหม่หรอก บ่คือแตะกี้แตะกี้มันมีแต่หลุม เดี๋ยวนี้ทางดีแล้ว
หลายกำหลายไฟหลายหม่องหลายบ่อนโอ้ยหมอลำก็หลายผู้ใดก็หากินเนาะ
หากินแล
สู้ไปล่ะผู้ใดก็ได้
้ว
คันบ่หาก็บ่ได้กิน หาไปพอได้กินนั่นล่ะย่าอ้ายย่าซายก็ได้
ยาม ยามมื้อเช้าก็ขายของคือเก่า
ขายอยู่อ้ายขายอยู่ขายเนื้อขายหมูคือเก่านี่ล่ะขายกระเพาะขายไส้ขายปอดไปจั่งซั้นล่ะ
ไปขายอยู่แถวไหนนี่
ขายอยู่ร้อยเอ็ดพู้นล่ะครับ
โอ้
ขายบักหุ่งขายบักแตงไปพอได้กินคือกันนั่นล่ะก็ได้กลับมาก็มาหาลำจั่งซี้ล่ะ
กลับมาก็มาลำ
มาลำคือเก่าหั่นล่ะคิดฮอดหมู่ฮอดพวกคิดฮอด
ยามมื้อเช้าก็ไปขายของ
ไปอยู่
โอ
คิดฮอดทางพุ่นคือกันก็ได้
้ หาอยู่หากินเนาะ
พี่น้องหลายกำหลายฝ่าย คันบ่มาลำก็คิดฮอดหมู่เจ้านี่ล่ะ คิดฮอดผู้นั้นแหน่ คิดฮอดผู้นี้แหน่
ออเดอร์หลายบ่ ออเดอร์
ออเดอร์ก็พอได้กินได้อยากนำเพิ่นนั่นล่ะ ผู้ละ 5 ละ 10 กำไรก็ได้
เออ